นางนวล แม่ค้าก๋วยเตี๋ยววัยห้าสิบเศษ ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เรียกคำควรในวงการนี้มาอย่างยาวนาน นางเล่นหวยตั้งแต่ยังเป็นสาว จนกระทั่งเวลานี้ ลูกสาวเรียนจบปริญญาตรี แล้วก็ยังคงเล่นอยู่ ด้วยว่าต้องการเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชค เอามาหมุนจ่าย เพราะรายได้จากการขายของนั้นมันน้อยลงทุกวัน นี่ ที่นี่เขาบอกว่าให้แม่นมากเลยนะแม่นวล แกจะไปกับฉันหรือเปล่า นางทิพย์ แม่ค้าขายน้ำชงสารพัดที่เปิดร้านอยู่ข้างกัน เอ่ยปากชักชวนท่าทางตื่นเต้น พร้อมทั้งยื่นโทรศัพท์มือถือที่เปิดภาพที่ลึกลับแห่งหนึ่งให้ดู นางนวลจ้องมองด้วยสายตาแสดงอาการตื่นตัวไม่แพ้กัน ปัดปัดไถไถ เพื่อดูข้อมูลของสถานที่อันจะมาเป็นแหล่งมหาโชคลาภที่เพื่อนแม่ค้าคนหนึ่งซึ่งออกตระเวนหาหวย อือหือ มันไม่ไกลไปหน่อยหรือ ที่อยู่มันบอกว่าอยู่ที่แถบอีสานเลยนะเนี่ย ไกล แต่ถ้าได้เลขมามันก็คุ้มอยู่นะ ถ้าจะไปก็ไปกับฉัน เดี๋ยวฉันให้ผัวฉันขับรถไป แกช่วยออกค่าน้ำมันสักห้าร้อยหรือหนึ่งพันบาท นางนวลนิ่ง ใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง เลขเด็ดก็อยากได้ แต่ระยะทางที่ไปนี่สิ มันช่างไกลเหลือเกิน หากจะไปกลับในวันเดียว ดูท่าทางคงจะไม่ทัน ทางเลือกเดียวคือต้องปิดร้านสองวัน เผื่อเวลาทั้งไปและกลับ ตกลงไปก็ไป สายของวันรุ่งขึ้น รถยนต์ของนางทิพย์มาจอดเทียบรอที่หน้าบ้าน หลังจากสั่งเสียกับผัวเรียบร้อย นางนวลเร่งเดินไปขึ้นรถ พร้อมข้าวของสำหรับบนบานศาลกล่าว ใช้เวลาอยู่บนรถเกือบหกชั่วโมง กว่าจะถึงที่หมายก็เป็นช่วงค่ำตะวันย่ำแดงเรือง สองแม่ค้าแวะหาของกินลงท้อง จึงถามคนพื้นที่ถึงเส้นทางที่จะไปยังสถานที่แห่งความหวังที่ว่า มาอีกแล้วหรือนี่ ที่นั่นมันอันตราย ยังจะแห่แหนกันไปอีก ชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แม่ค้าทั้งสองเลือกถาม โพงออกมาพางละสายหน้าละอาใจ พอถามก็บอกว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นสำนักร้างของอดีตหมอผีคนหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์ดำ ซึ่งตายไปหลายปีแล้ว และสาเหตุการตายก็ไม่ค่อยจะดีนัก ตอนคนไปพบศพคือร่างกายเหี่ยวแห้งเป็นซากศพ จากข้อมูลที่ได้มาคือหมอผีคนนี้ป่วยหนัก ก่อนจะเสียชีวิตประมาณหนึ่งเดือน จากคนที่มีน้ำหนักเนื้อตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์กลับเริ่มผอม น้ำหนักลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว ซ้ำยังมีข่าวไม่ดีแพร่สะพัดออกมา ว่ากลางดึกของทุกคืน จะมีคนเห็นอาจารย์ดำ กระโดดออกจากหน้าต่างบ้านเรือนไทย ที่เปิดเป็นสำนัก และผุดหายไปในความมืดของยามราตรี เช้ามาจะมีข่าวว่า คนป่วยบ้านนั้นบ้านนี้ เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน เรื่องมันเป็นแบบนี้โดยที่มีคนระแคะระคายเกี่ยวกับความเป็นความตายของอาจารย์ดำเพียงไม่กี่คน ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือลูกศิษย์ของอาจารย์ดำนั่นแหละ เนื่องด้วยการกินอยู่หลับนอน ของเขาส่วนใหญ่นั้น จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของหมอผีกับลูกศิษย์คนอื่นอีกสี่ห้าคน เขาสงสัยหลายอย่างในตัวหมอผีอาจารย์ดำ ทั้งเรื่องไม่ยอมแตะต้องอาหารเลยทั้งสามมื้อ วันๆจะร้องขอแต่น้ำเท่านั้น ข้าวปลาอาหาร ที่เขาหรือลูกศิษย์คนอื่นๆหาไว้ให้ เขาก็ไม่แตะต้องเลยแม้แต่น้อย วันไหน ที่ไม่มีคนมาให้ช่วยเหลือ ก็จะเอาแต่นอน อีกทั้งพระพุทธรูปที่เคยมีไว้ติดสำนัก ก็ถูกสั่งให้เอาไปทิ้ง หลายครั้ง ที่เขาบังเอิญเห็นว่า อาจารย์ของตัวเอง ลักลอบออกจากบ้านยามวิกาล แม้จะพยายามตามไปโดยไม่รู้ตัว แต่เพียงแค่แวบเดียว ชายแก่ในชุดขาวที่เดินท่อมๆอยู่ด้านหน้า เกิดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับบ้านหมอกถูกสายลมพัด อีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่สร้างความหนักใจและประหลาดใจให้บรรดาลูกศิษย์ คือทุกๆวันโกน หมอผีที่พวกเขาเรียกว่าอาจารย์ จะสั่งให้หาไก่ดำห้าตัวมาถวาย ซึ่งพิธีการถวายนั้นก็สุดแสนจะป่าเถื่อน ตั้งโต๊ะหมู่สร้างประลัมพิธีตรงข้างหลังบ้าน ขึงผ้าดำที่มีความสูงเลยหัวปิดล้อมเอาไว้ จนมิดชิด จากนั้น จัดการเชือดไก่ดำทั้งห้าตัว ที่ว่าทั้งเป็น และปล่อยให้ไก่ดิ้นเลือดสาดกระจายนองพื้นจนกระทั่งสิ้นใจ หนักเข้า พอหาไก่ดำไม่ได้ สิ่งที่ถูกนำมาเชือด ก็เป็นหมาดำหรือหมูดำครั้งละตัว สาเหตุที่ลูกศิษย์คนนั้น ขอถอนตัวออกมา เนื่องจากทนพฤติกรรม ที่น่าสยดสยองของอาจารย์ตัวเองไม่ไหว เพราะทุกครั้ง หลังจากเชือดไก่หรือหมูหมาที่ว่าแล้ว อาจารย์ดำ ที่นั่งพนมมือตัวสั่น อยู่หน้าโต๊ะหมู่ ก็จะกระโดดลงมากัดกินเลือดเนื้อซากสัตว์ที่ว่า เหตุการณ์นี้ เขาแอบดูอยู่เงียบๆเพราะทุกครั้ง หลังจากเชือดสัตว์พวกนั้นแล้ว อาจารย์ จะสั่งให้ลูกศิษย์ทุกคนแยกย้าย และห้ามไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ใกล้ประลัมพิธี ภาพที่เห็นทำให้มั่นใจแล้วว่า อาจารย์ที่ตนเองรักเคารพอยู่รับใช้มาหลายปี กลับกลายเป็นผีปอบไปเสียแล้ว เขาเอาเรื่องนี้ไปบอกกับลูกศิษย์คนอื่นๆ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อคำพูดของเขา ส่วนคนอื่นๆ นอกจากจะไม่เชื่อแล้ว ยังด่าว่าด้วยความหยาบคาย ซ้ำยังใส่ร้ายยามเกียรติกันที่ให้รู้สึกเจ็บใจ มึงไปรับเงินของไอ้อาจารย์แสนมาใช่ไหม ถึงได้มาว่าร้ายอาจารย์ท่านแบบนี้ ไอ้นี่ละคุณ อาจารย์แสนที่ว่า เขาคือเจ้าพิธีกรรมของอีกสำนักหนึ่ง ซึ่งเปิดแข่งขันกับอาจารย์ดำมานาน ทั้งสองสำนักนี้ มีลูกศิษย์ซึ่งเป็นคนนอกมากมายพอๆกัน เพียงแต่อาจารย์แสนติดเป็นวิชาทางสายขาว สิ่งที่แกกระทำส่วนมากก็จะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับลงเสาเอกเจิมบ้านเจิมรถอาบน้ำมนต์แก้ของบ้างในบางครั้ง ส่วนของอาจารย์ดำจะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับคุณไสยเสียส่วนใหญ่ เรียกว่าแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญ สองสำนักนี้ไม่ถูกกันอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่อาจารย์ไปยังลูกศิษย์ ตัวลูกศิษย์คนนั้นเมื่อถูกเพื่อนกล่าวหา ก็เถียงคอเป็นเอ็น บอกว่าเขาไม่เคยไปข้องแวะกับอาจารย์แสนเลยสักครั้ง เรื่องที่ว่าอาจารย์ดำเป็นปอบนั้นเป็นเรื่องจริง เขาเห็นกันมากับตาจริงๆ หากใครไม่เชื่อเขาก็ไม่ว่า แต่เขาก็จะไม่ขออยู่ที่นั่น เพราะเกิดความกลัว กลัวว่าถ้าวันไหนอาจารย์ดำควบคุมตัวเองไม่ได้ พวกลูกศิษย์นั่นแหละ ที่จะต้องกลายเป็นอาหารเสือเอง เขาออกจากสำนักเพราะคิดว่าหลีกหนีเรื่องร้ายๆให้พ้น แต่มันไม่ใช่ เพราะเพียงแค่คืนแรกเท่านั้นที่เขากลับมาอยู่บ้าน สิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าปอบอาจารย์ดำก็ตามมาลาวี หมายจะเอาชีวิตเขาให้จงได้ คืนนั้น ขณะที่เขานั่งดื่มสุราย้อมใจกับลูกศิษย์ของอาจารย์ดำที่เชื่อเขาและออกมาด้วยกัน จู่ๆเสียงหมาหอนก็แว่วดังมาตามถนน มันหอนรับกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดที่หน้าบ้านของเขา เมื่อทั้งคู่มองไปก็เห็นเป็นอาจารย์ดำยืนอยู่นอกรั้วบ้าน ท่าทางของแกไม่เหมือนยามที่เห็นกันตอนกลางวันเลยสักนิด แม้รูปร่างจะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าใดนัก ยังคงผอมเกรียงเช่นเดิม ดวงตาที่แดงก่ำและผมเผ้าที่ลุงยาวปล่อยลุงลัง มันบอกว่าอาจารย์ดำที่ยืนอยู่นั้น หาใช่อาจารย์ดำของตนหรือไม่ ออกมา พวกมึงออกมานี่ เป็นลูกศิษย์กูแล้ว นี่มาแบบนี้ได้ยังไง อาจารย์ดำร้องเรียก เสียงเยือกเย็นแหบแห้ง ท่าทางจะเดินเข้ามา แต่ก็หยุดอยู่เขตเพียงแค่รั้วบ้านเท่านั้น ออกมา กูบอกให้พวกมึงออกมา อาจารย์ดำคำรามลั่น ขณะเดียวกันหมาของชาวบ้านแถวนั้น ก็พากันโก่งคอหอนเกลียวกราว เห็นแบบนั้นทั้งสองก็พากันหลบเข้าบ้านปิดประตูลงกลอนด้วยความหวาดกลัว เลิกผ้าม่านหน้าต่างแอบดู ก็ยังเห็นอาจารย์ดำยืนอยู่ที่เดิม แสงไฟจากโคมรั้ว ส่องให้เห็นว่าใบหน้านั้นเครียดเข่งโกรธขมึง ครู่เดียว แกก็เดินเลี่ยงหายไปทางความมืดข้างบ้าน แต่ครู่เดียวก็กลับมาอีก มาถึงก็ยืนจ้องเข้ามาในบ้าน อีกสักพักใหญ่ แล้วก็เดินเลี่ยงหายไปในความมืด หมาแถวนั้น ก็หอนวนเวียนกันอยู่แค่หน้าบ้านไม่ยอมไปไหน ทั้งสองนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะเสียงอาจารย์ดำตะคอกร้องเรียกกัน เสียงหมาเหล่านั้นก็ไม่ยอมไปไหน โกงคอหอนอยู่ตรงนั้น จนลุงฟ้าสาง จึงได้เงียบหายไป อดีตลูกศิษย์สองคนนั้นอยู่บ้านไม่ได้ พอเห็นแสงตะวัน ก็พากันไปอยู่ที่วัด นั่นแหละถึงรอดตายมาได้ และแล้วไม่นาน เรื่องที่ลูกศิษย์คนนั้นกล่าวก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อมีข่าวแว่วมาว่า ลูกศิษย์ที่เหลืออยู่ทยอยตายไปทีละคน เพียงอาทิตย์เดียว ที่สำนักก็เหลือเพียงอาจารย์ดำและแกก็ไม่ยอมมาพบหน้าผู้คน ปิดประตูสำนัก เงียบราวกับไม่มีใครอยู่ ทั้งที่คนข้างนอกบอกว่าอาจารย์ดำก็ยังอยู่ในสำนัก เพราะบางคืน ยังเห็นแกเดินไปเดินมาอยู่เลย ลูกศิษย์คนสุดท้ายที่ตายนั่นแหละ เป็นคนเอาเรื่องที่ว่าอาจารย์ดำเป็นปอบ มาเปิดเผยให้คนข้างนอกรู้ เขาบอกว่าเห็นกับตา ตอนที่อาจารย์ดำควักไส้เพื่อนของตน มากิน ตนจึงหนีมาได้ ตอนเช้าปรากฏว่า คนที่ถูกอาจารย์ดำ ควักไส้ตาย จริงๆแล้วเพียงแต่ไม่มีบาดแผลเวอะหวะที่หน้าท้อง เขาตายด้วยอาการหัวใจวายเท่านั้น ลูกศิษย์คนที่เห็นว่าอาจารย์ดำควักไส้เพื่อน บอกเรื่องนี้กับคนที่ตลาด และคืนวันเดียวกันนั้นเขาก็ตายอยู่ภายในบ้าน สาเหตุก็หัวใจวายตายเหมือนคนอื่นๆ สรุป คนที่เหลือรอดจริงๆ คือลูกศิษย์สองคนที่หนีไปอยู่วัดตอนแรกเท่านั้น พออาจารย์ดำถูกกำราบโดยฝีมือของคู่แข่งซึ่งก็คืออาจารย์แสน แกมาตามที่ชาวบ้านซึ่งครึ่งหนึ่งก็เคยเป็นคนที่ศรัทธาในตัวอาจารย์ดำนั่นแหละ ขอร้อง พอมาถึงแกก็ไม่ทำอะไรมาก สั่งให้คนล้อมสายสิญจน์แล้วแกก็ทำพิธีตามไปเรื่อย ไม่ได้วื้อหวาหรือเผ็ดเด็ดมันอย่างใด เพียงแค่สวดมนต์ ยาวสองสามชั่วโมงจากนั้น ก็ตอกตะปูสี่นิ้ว กดไว้นอกรั้วบ้านสำนักของอาจารย์ดำ ทั่วทั้งแปดทิศ คืนนั้น คนข้างบ้านถึงกับอยู่ไม่ได้ เพราะได้ยินเสียงอาจารย์ดำ โวกเวกโวยวาย ด่าทอด้วยอาการโกรธเกรี้ยว ทั้งยังเห็นว่า แกพยายามจะออกนอกรั้วเขตบ้าน แต่ตัวเองก็ทำไปไม่ได้ มันเป็นแบบนี้จนกระทั่งเช้ามืด เรื่องน่ากลัว จึงเงียบหายไป พอสายๆ พากันย่องไปดูก็เห็นว่าอาจารย์ดำ นอนตายเป็นศพเหี่ยวแห้ง ตายอยู่ตรงตีนกระไดบ้านนั่นเอง สำนักนั้นจึงร้างนับตั้งแต่นั้นมา ฟังเรื่องราวทั้งหมด จนสองแม่ค้าถึงกับหน้าซีดเผือกเพราะความหวังที่ว่านั้นมาขอเลขเด็ด กลายเป็นว่า กลับต้องมารับรู้เรื่องหน้าอันสยดสยองของเขาเสียแล้ว นางนวล ซึ่งไม่ค่อยสบายใจกับการขอหวยครั้งนี้ แต่แรกจึงขอเสนอว่า ให้ล้มเลิก ไปหาเลขเด็ดเอาตามหน้าเว็บอย่างที่เคยทำจะปลอดภัยกว่า ไหนๆก็มาเสียแล้วฉันว่า ไปดูเสียหน่อยไม่ดีหรือ ถ้ามันดูไม่ชอบมาพากล เราก็ไม่ต้องเข้าไป นั่งอยู่ในรถนี่แหละ แต่ถ้ามีคนไปขอหวยเราก็ลงไปด้วยอย่างน้อย ก็มีเพื่อน มาตั้งไกลฉันไม่อยากเสียเที่ยว นางนวลจนใจเพราะนางทิพย์เป็นเจ้าของรถ ที่สุด ทั้งคู่จึงถามทางไปสำนักร้างอีกครั้ง ชาวบ้านคนเดิม ก็ได้แต่ส่ายหน้า แต่ก็บอกทางให้ รถแล่นไปตามถนนอันมืดมิด ถ้าลองสังเกตดีๆจะเห็นว่า บ้านเรือนตามข้าง แทบจะไร้ผู้คนอาศัย ที่สุด ก็พากันมาถึงสำนักร้างที่ว่า มันเงียบและมืดสนิทไร้ผู้คน เห็นแบบนั้น ก็พากันหวั่นใจ ไม่ยอมลงจากรถ ขณะกำลังจะกลับอยู่นั่นเอง สายตาของนางทิพย์ ก็เหลือบไปเห็นเงาคนสี่ห้าคนเคลื่อนไหวบูบวาบ อยู่ภายในเขตบ้านรกร้าง นั่นไง เรามาไม่เสียเที่ยวแล้ว นางทิพย์บอกด้วยอาการดีใจ แต่ก่อนจะเปิดประตูรถลง นางนวล ก็รั้งแขนเอาไว้ พร้อมกับที่ผัวของนางร้องห้าม เพราะคนที่เห็นนั้น ได้มีสภาพของมนุษย์ปกติหรือไม่ แต่ละคนหน้าซีด ดวงตาลึกโบดำสนิท และยังจ้องเขม็งมายังรถของพวกตน ชนิดไม่วางตา แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งในนั้น ที่แต่งตัวด้วยชุดขาว มีประคำเม็ดใหญ่ แขนคอวิ่งตรงเข้ามาหาทีนี้ คนอื่นๆก็วิ่งตามมาติดๆ แต่ละคนมีใบหน้าที่เป็นผีแน่ๆดวงตาดำสนิท อ้าปากค้าง กว้างขึ้นไปเรื่อยๆและก็กว้างขึ้นไปอีก จุดครางจุดหน้าอก เห็นแบบนั้น ผัวของนางทิพย์ก็ไม่รอช้า เหยียบสมิธคันเร่ง พารถบึงทะยานออกจากตรงนั้นด้วยความเร็ว ขนาดปิดกระจกจนมิดชิด ยังได้ยินเสียงหมาหอนหอนจนเยือกเย็น ลอดเข้ามาอย่างชัดเจน ฉันบอกแล้วว่าให้กลับ ไม่ต้องไป เกือบตายแล้วไหมล่ะ นางนวลทั้งบ่นทั้งร้องไห้กับนางทิพย์ไปตลอดทาง สรุปว่าวันนั้นทั้งคู่ไม่มีใครได้เลขอย่างที่ตั้งใจ สำหรับนางนวลนั้นเอาชีวิตรอดมาได้ ไม่ตายก็บุญหัวแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเล่าขอหวยปอบ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ